วันนี้พามาทานของหวานค่ะ หลายคนจะบอกว่าพาไปทานแต่ของคาวไม่เห็นมีของหวานเลย ร้านนี้เลยค่ะ บัวลอยปริญญาจ้า แปะก๊วยนมสดนะคะ ร้านนี้เลยนะคะ ทุกคนต้องมาตามนะคะ ลาดกระบัง ถ้าใครอยู่ลาดกระบังต้องมาตามร้านนี้ค่ะ บัวลอยปริญญาดีงามมากๆ เมนูเยอะมากๆค่ะ และที่สำคัญนะคะ พวกแกร็บพวกไลน์แมนเนี่ยไปกันเยอะมากๆเลยนะคะ แปะก๊วยนมสดเป็นเมนูที่ชอบมาก แล้วแม่ค้าให้แปะก๊วยมาแบบจุกๆไปเลยค่ะ มีทั้งแบบแปะก๊วยร้อน แปะก๊วยเย็นนะคะ แต่เราชอบแบบแปะก๊วยเย็นนะคะ ชื่นใจนะคะ คลายร้อนช่วงนี้สำหรับเมนูนี้นะคะ ขนมปังสังขยาค่ะ ร้อนๆนึ่งให้ร้อนๆเยอะๆแบบนี้เลยค่ะ และราคาที่ร้านนี้นะคะ ราคาย่อมเยาด้วยค่ะ ไม่แพงนะคะ สี่สิบห้าสิบ บาท ราวๆนี้เลยจ้า ร้อนๆแบบนี้นะคะ ขนมปังนุ่มมาก และจะบอกว่าสังขยานมสดนี่โคตรละมุนเลยค่ะทุกคน ละมุนจริงๆ คือแบบทานปุ๊บสังขยานี่ตีขึ้นจมูกเลยคือมันหอมมาก หอมมากจริงๆ และขนมปังก็นุ่มๆไปเลยค่ะ อร่อยมาก ถ้าจำไม่ผิดนะคะ เมนูนี้ราคา ห้าสิบบาทเท่านั้นเอง อร่อยมากนะคะ และขนมปังเห็นไหมคะ ไม่ใช่น้อยนะ เยอะมากๆเลยนะคะ เมนูนี้นะคะเป็นบัวลอยนะคะ บัวลอยไส้ลาวาต่างๆนะคะ ลูกค้าชอบไส้อะไรนะคะ ก็เลือกได้เลยนะคะ จะเป็นไส้เผือก ไส้ชาเขียวถั่วแดง อะไรพวกนี้นะคะ สามารถเลือกได้เลยนะคะ อันนี้ก็มีน้ำแข็งเติมให้นะคะ เผื่อใครอยากจะทานแบบร้อนแบบเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สั่งกลับบ้านก็เลิศนะคะ เขาห่อแบบว่าน้ำแข็งให้ไปถึงบ้านยังไงก็ไม่ละลายค่ะ ได้กินเมนูเย็นเหมือนเดิม นี่เลยค่ะ เต็มปากเต็มคำแบบนี้เลยค่ะ ย้ำอีกทีนะคะ บัวลอยปริญญาค่ะอ่าจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับตลาดนัดสุวรรณภูมินะคะ ใครอยู่ลาดกระบังต้องมาตามร้านนี้ค่ะ ของหวานนี่บอก love เลยนะคะ เมนูน้ำ เมนูขนมหวานเยอะมากๆนะคะ และที่สำคัญราคาไม่แพงด้วยค่ะ อย่าลืมมาแวะกันนะ ทานข้าวแล้วอย่าลืมทานของหวานตามด้วยนะคะ ดีต่อใจมากๆสำหรับร้านนี้ อื้อหือกี่คำกี่คำก็ อื้อหือสังขยาตีขึ้นจมูกหอมมากๆเลยนะคะ ลองไปทานนะคะ แล้วจะไม่ผิดหวังนะคะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ นมสดเย็นก็ชื่นใจจ้า ฝากไว้เป็นทางเลือกนะคะ อร่อยจริงๆ confirm ค่ะ บ๊ายบายจ้า